ทำไมหลายคนถึงอยากเป็นโค้ชฟุตบอลทีมชาติไทย ถึงแม้ฟอร์มของฟุตบอลทีมชาติไทยจะตกต่ำ ประเภทยิงประตูได้ยากแต่เสียประตูง่าย หลายนัดหลายครั้ง จะดีหน่อยเวลาเตะในอาเซียนผลงานค่อนข้างจะดี แต่พอขึ้นระดับเอเชียแล้วผลงานไปไม่ถึงไหน แต่กระนั้นก็ตามฟุตบอลทีมชาติไทยก็ยังเนื้อหอม หลายคนอยากจะมาเป็นกุนซือทีมชาติไทย ไม่ว่าจะเป็นมาโน่โพลกิ้ง ปาร์คฮังซอโค้ชชาวเกาหลีใต้ และมาซาทาดะอิชิอิโค้ชจากญี่ปุ่น จากการวิเคราะห์เสน่ห์ของฟุตบอลทีมชาติไทยน่าจะมีปัจจัยดังนี้ 1. ไทยลีกมีความพร้อม ถ้าเทียบกันในระดับเอเชียทั้งหลายประเทศ ทั้งภาคเอกชนมีการลงทุน ไม่ว่าจะเป็นสนามที่สวยงาม มีแฟนบอล ดีกว่าหลายชาติในเอเชีย ข้อที่ 2 ไทยมีการสนับสนุนด้านงบประมาณ และก็มีความพร้อมพอสมควร ไม่ว่าจะเป็นด้านภาครัฐ ในเรื่องของกองทุนสนับสนุนกีฬาแห่งชาติ ความพร้อมในการสนับสนุนของภาคเอกชน บริษัทห้างร้าน ขอให้กีฬานั้นๆ มีผลงานที่ดี สร้างชื่อเสียงในระดับเอเชียหรือระดับโลก เอกชนบริษัทก็พร้อมที่จะสนับสนุน ข้อที่ 3 ปัจจัยสนับสนุนเรื่องเมืองไทยเป็นเมืองท่องเที่ยว เป็นประเทศที่สวยงาม ผู้คนมีอัธยาศัยดี ทางเหนือ ภาคเหนือ เชียงใหม่ เชียงรายก็มีภูเขา วัฒนธรรมที่สวยงาม ภาคกลางมีแม่น้ำ มีวัดวาอาราม ประวัติศาสตร์ กรุงเทพก็เป็นเมืองท่องเที่ยววัฒนธรรม อาหารการกิน เมืองที่ทันสมัย ภาคตะวันออกก็เป็นเมืองของชายทะเล เมืองแห่งผลไม้ ไม่ว่าจะเป็นทุเรียน มังคุด เงาะ เมืองหาดทรายที่สวยงาม ไม่ว่าจะฝั่งทะเลอ่าวไทยหรืออันดามัน บางแสน ภูเก็ต เพชรบุรี อีสานก็เป็นเมืองท่องเที่ยวด้านวิถีชีวิต อาหารการกิน ส้มตำ หมอลำ การตรึม ประเพณีวัฒนธรรมต่างๆ 4. ต้นทุนในการใช้ชีวิต การอยู่การกินราคาถูก ไม่ว่าจะค่าเช่าโรงแรมที่พัก อาหารการกินก็ติดระดับโลก ส้มตำ ลาบ ผัดกะเพรา ต้มยำกุ้ง อันนี้ขึ้นชื่อลือชาในระดับโลกทีเดียว 5. ความเจริญ ความทันสมัย ไม่ว่าจะเป็นถนนหนทาง 2 เลน 4 เลน 6 เลน สะดวกในการเดินทางระหว่างเมืองต่างๆ ไฟฟ้า ประปา สัญญาณอินเทอร์เน็ต สัญญาณโทรศัพท์ พรั่งพร้อมในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐาน เมืองต่างๆ มีความทันสมัย โดยเฉพาะกรุงเทพมหานคร เมืองใหญ่ๆ เชียงใหม่ ขอนแก่น อุบล โคราช ภูเก็ต ทำให้สะดวกสบายในการใช้ชีวิต ข้อ 6 ความเป็นศูนย์กลางทางด้านกีฬาของอาเซียน ไทยคือมหาอำนาจทางการกีฬาของภูมิภาคนี้ อาเซียนมี 10 ประเทศ มีประชากรประมาณ 700 ล้านคน นี่คือฐานของกองเชียร์ ฐานของผู้ชมในการชมกีฬา ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลหรือวอลเลย์บอลก็ตาม ถ้านักกีฬาของไทยไปเล่นในประเทศไหน กองเชียร์ของไทยก็จะตามไปด้วย เช่นวอลเลย์บอลไปเล่นที่เกาหลีใต้ ก็จะมีแฟนบอลตามเข้าไป มีนักกีฬาของไทยไปเล่นที่ญี่ปุ่น ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลหรือวอลเลย์บอล ก็จะมีกองเชียร์ชาวไทย ชาวอาเซียน ตามเข้าไปชมตามเข้าไปเชียร์ นี่คือเหตุผลส่วนหนึ่งที่โค้ชใหญ่โค้ชต่างชาติหลายคนอยากจะเป็นเฮดโค้ช เป็นผู้ฝึกสอนของฟุตบอลทีมชาติไทย
Awesome!